รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการเปิดฟ้าเช่นเคย อยู่กับปามี่เช่นเคยค่ะ ทางททบห้าเป็นประจำค่ะ อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยและหมั่นล้างมือบ่อยๆค่ะ ช่วงนี้มีข่าวสารมากมายมาฝากคุณผู้ชมค่ะ จะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ตามไปชมกันเลยค่ะ
บริษัท เจ ซี เค International จำกัดมหาชน บริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ ผู้พัฒนาและบริหารจัดการพื้นที่นิคมอุตสาหกรรม ที เอฟ ดี ได้จัดพิธีลงนามบันทึกความร่วมมือ การเสริมสร้างความมั่นคงด้านน้ำ ในพื้นที่ อี ซี โครงการนิคมอุตสาหกรรม ที เอฟ ดี โดยการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย โดยพิธีลงนามในครั้งนี้ประกอบด้วยตัวแทนนิคมอุตสาหกรรม ที เอฟ ดี โดยมีคุณอภิชัยเตชะอุบล ประธานกรรมการบริหาร บริษัท เจ ซี เค International จำกัดมหาชน คุณกฤษวัฒน์เตชะอุบล กรรมการบริหาร และคุณอนุกูลอุบลนุช กรรมการผู้จัดการ ลงนามร่วมกับนายธนวัฒน์สันตินรนนท์ กรรมการบริหาร บริษัท Industrial Water Resource Management จำกัด หรือ ไอ ดับเบิลยู อาร์ เอ็ม และยังได้รับเกียรติจาก ดอกเตอร์คณิตแสงสุพรรณ เลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก อี อี ซี พร้อมด้วยนายธาดาสุนทรพันธ์ รองผู้ว่าการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ลงนามเป็นสักขีพยานในครั้งนี้ โดยความร่วมมือในครั้งนี้จะเป็นการที่ให้บริษัท ไอ ดับเบิลยู อาร์ เอ็ม เข้าไปร่วมดูแลบริหารจัดการน้ำในนิคมอุตสาหกรรม และดำเนินการวางท่อส่งน้ำจากอ่างกักเก็บน้ำธรรมชาติของบริษัท ความจุรวมกว่า สาม ล้านลูกบาศก์เมตร เข้าสู่พื้นที่นิคมอุตสาหกรรม ที เอฟ ดี เพื่อเตรียมพร้อมรองรับการใช้น้ำภาคอุตสาหกรรมในพื้นที่ต่อไป
ที เอฟ ดี วันนี้จับมือที่จะลงนามที่จะทำเรื่องน้ำก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าตามนโยบายของรัฐบาลเนี่ยเราอยากเห็นภาคเอกชนเข้ามาทำเรื่องน้ำอุตสาหกรรมเพื่อดูแลนิคมอุตสาหกรรมในพื้นที่ ที เอฟ ดี ก็เป็นตัวอย่างวันนี้ได้ ไอ ดับเบิลยู อาร์ เอ็ม ซึ่งเป็นบริษัทคนไทยมาช่วยมาช่วยทำงานเรื่องน้ำเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับผมเชื่อว่าโครงการแบบนี้จะมีมากขึ้นแล้วก็ ไอ ดับเบิลยู อาร์ เอ็ม เนี่ยก็จะทำงานเรื่องนี้ช่วยใน อี ซี มากขึ้นด้วยเช่นกัน
การร่วมมือในเรื่องของความมั่นคงทางด้านน้ำเนี่ยนะครับมีประโยชน์สืบเนื่องมาจากเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีความแห้งแล้งเกิดขึ้นในพื้นที่ แล้วก็ทำให้การขาดแคลนน้ำเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการดำเนินการทางด้านอุตสาหกรรม ตอนนี้เราก็มีโครงการหลายๆโครงการนะครับมีการหาน้ำจากเอกชน ซึ่งอันนี้จะสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนมาก อุตสาหกรรมในส่วนที่ต้องใช้น้ำเนี่ยเป็นจำนวนมากเนี่ยก็สามารถดำเนินการได้ แล้วก็มีแผนที่จะทำงานได้อย่างมากมาย
ในปี ส สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเราจะเตรียมการต้อนรับนักลงทุน หรือว่าจะทำให้ลูกค้าหรือว่านักลงทุนเนี่ยมั่นใจในเรื่องน้ำได้อย่างไรบ้างนะฮะเราก็วางแผนในการเตรียมน้ำจะเป็นน้ำจากธรรมชาตินะฮะจะเป็นอ่างเก็บน้ำของบริษัทเองจำนวนกว่า สามสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ยเราเตรียมแผนการวางท่อน้ำเข้าสู่นิคมอุตสาหกรรม ที เอฟ ดี ให้แล้วเสร็จภายในปี หกห้า นะฮะเพื่อรองรับนักลงทุนชาวไทยและก็ชาวต่างชาติ เราพร้อมนะครับในเรื่องของพื้นที่สิทธิประโยชน์ต่างๆ อี ซี บี โอ ไอ ของการนิคมเอง และตอนนี้สิ่งที่เราพร้อมยิ่งกว่านั้นคือทรัพยากรในการ supply ให้กับนักลงทุนนะฮะไม่ว่าจะเป็นน้ำเป็นไฟเป็นแก๊สเนี่ยเราพร้อมทั้งหมดแล้วนะครับ
เรามีความพร้อมอย่างเต็มที่นะในทุกความต้องการของลูกค้า เราได้มีการวางระบบสาธารณูปโภคไว้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำในเรื่องของไฟ ในเรื่องของการบำบัดน้ำเสีย หรือว่าระบบการโทรคมนาคมนะครับเราเตรียมไว้หมดแล้ว โดยเฉพาะเรื่องที่เราตระหนักมากก็คือเรื่องน้ำเราจึงได้จับมือกับทาง ไอ ดับเบิลยู อาร์ เอ็ม ที่จะมาแก้ปัญหาน้ำเราพร้อมครับในการรองรับนักลงทุน
บริษัท เค ดับเบิลยู เอช บี จำกัด ทำพิธีตั้งเสาเอกก่อสร้างโรงงาน และติดตั้งเครื่องสกัดที่ตำบลสวนส้ม อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร เพื่อดำเนินธุรกิจสกัดสารสำคัญจากพืชสมุนไพรไทย รวมถึงการผลิตและจัดจำหน่ายสินค้าจากพืชสมุนไพร มูลค่าประมาณ สี่สิบ ล้านบาท คาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จภายในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายวินัยวิทยานุกูล อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์มาร่วมเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายเอกพันธ์วนโกสุม ประธานบริษัท เค ดับเบิลยู เอช บี จำกัด ดอกเตอร์ประคองสิริบุญคง หัวหน้าทีมวิจัย เภสัชกรสมนึก สุชัยธนาวนิช ประธานเจ้าหน้าที่การตลาด เภสัชกรโกวิทพวงชมพู ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการและนักวิจัยเข้าร่วมงานในครั้งนี้
ในวันนี้เราตั้งเสาเอกของบริษัท เค ดับเบิลยู เอช บี คำว่า เค ดับเบิลยู ตัวแรกนะครับ มาจากคำว่า เค ดับเบิลยู เอ็ม Metalwork มหาชน เป็นบริษัททำสินค้าด้านการเกษตร เครื่องจักรด้านการเกษตรนะครับ เรามีความชำนาญในเรื่องของการสร้างเครื่องจักร ก็เลยคิดที่จะทำเครื่องสกัดขึ้นมา แล้วเราก็สามารถจะทำเครื่องสกัดที่มีคุณภาพสูง เราเรียกว่า ซี โอ ทู Super Critical Extractor นะครับ แล้วเราก็พยายามที่จะต่อยอดธุรกิจตรงนี้ และกลุ่มบริษัท เอช บี นะครับ ก็มีท่านอาจารย์ ดอกเตอร์กรีธา ท่านอาจารย์กรีธาก็อยู่ใน ในกลุ่มบริษัท Hembish อยู่แล้ว ก็เลยดึงบริษัท Hembish เข้ามา คำว่า เอช บี ข้างหลังก็คือ Hembish แต่ต่อไปเราอาจจะเป็นคำว่า Herb Best นะครับ กลายเป็นว่าสารสกัดที่ดีที่สุดนะครับ ตรงนี้เองเลยเป็นความตั้งใจของผมว่าเราจะพาสมุนไพรของไทยไปสู่ชาวโลกให้ได้ เสาต้นแรกเป็นแนวทางทำให้เราต่อยอดเป็นเสาต้นที่สองต้นที่สามต่อกันไปได้
เป็นอย่างไรบ้างคะ กับข่าวสารที่เป็นประโยชน์ที่ปามี่นำมาฝาก ช่วงคนละไม้คนละมือจะลงพื้นที่ไปทำกิจกรรมเพื่อสังคมอะไรบ้าง และมีประโยชน์อย่างไรตามไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมชิวานนท์ในช่วงคนละไม้คนละมือ สำหรับตอนสองครับเราก็ยังอยู่ที่ณวัดหัวดอนตำบลธาตุพนมอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมและในตอนสองตอนนี้เราได้รับเกียรติกรุณาจากท่านพระครูแก้วทิตะสีโรท่านจะพาเราเยี่ยมชมสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่วัดหัวดอนเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันครับว่ามีอะไรที่เราจะมากราบสักการะและขอพรบารมีแห่งวัดหัวดอนแห่งนี้ครับไปกันครับ
มาเจริญพรนะคุณโยม
ครับ
บริเวณนี้คือเป็นบริเวณของเทวาลัยโบราณเก่า
อ๋อครับ
จะเทเทวาลัยโบราณเก่าจะอยู่บริเวณอุโบสถแล้วก็อยู่บริเวณที่ตั้งหอมเหสักหลักบ้านของเราอยู่นี่
อ๋อที่ท่านพระครูบอกว่าเป็นคล้ายๆ ก้อนหินทรายแท่งหินแต่ความจริงเนี่ยคือ
ใช่ เป็นศิวลึงนั่นเองศิวลึงที่เขาเรียกใน
ศิวลึงอ๋อคล้ายๆกับที่ของปราสาทเขาพนมรุ้ง
ปราสาทหินพนมรุ้งอะไรต่างๆเพราะว่าต้องเข้าใจว่าบริเวณวัดหัวดอนเนี่ยเป็นดอนน้ำเอ่อเป็นดินดอนที่น้ำท่วมไม่ถึง
อ๋อครับ อ๋อครับ
ดังนั้นแต่ก่อนจะต้องเคยมีชุมชนเก่าโบราณมาก่อน และทีนี้ก็เป็นสถานที่ที่มีการทำพิธีอยู่โดยตลอด
อืม ครับ
ดังนั้นบริเวณนี้ก็เลยในแต่ละยุคแต่ละสมัยก็เลยเลือกเป็นสถานที่ที่จะเป็นศาสนสถานของศาสนานั้นๆอันนี้คือข้อสันนิษฐาน
อ๋อครับผม ครับ
คือแถวเนี้ยเวลาเราขุดอะไรลงไปอ่ะ เป็นบนใต้ดินประมาณเมตรกว่าหรือสองเมตรก็จะเจอ อิฐดินเผาแบบโบราณ
อ๋อเหมือนสมัยก่อนใช่ไหมครับที่ว่าคนมา
แบบสมัยก่อน ใช่
รวมตัวชุมนุมกันณสถานที่แห่งนี้
ใช่
พระอุโบสถของเราอันนี้สร้างตั้งแต่เมื่อปี
อ่า อ่าสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
ห้าร้อยยี่สิบสามโอ้ครับก็เกือบ
สร้างตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
สี่สิบปีเนาะครับสิ
ประมาณสี่สิบปี
ครับ
ตามที่ชาวบ้านท่านได้เล่าฟังว่าเป็นอ่าแท่งหิน ซึ่งเป็นหินทรายประมาณเท่ากับขาเนี่ย
อืม ครับ
ปรักหักพังอยู่บริเวณนี้
อ๋อ
ก็เลยได้มีการคิดว่าตรงเนี้ยจะเป็นที่ที่
ครับ
ที่ที่เป็นสถานที่กราบสักการะในสมัยนั้น
อ๋อครับก็มีความเชื่อทางหลากหลายนะครับพระประธาน
ใช่
ในโบสถ์เหล่านี้ท่านมีพระนามว่าอย่างไร
อาตมาเรียกแต่สมเด็จพระจักรพรรดิ
โอ้
เพราะว่าอีกสักหน่อยก็จะตีเครื่องทรงจักรพรรดิใส่ให้ท่าน
อ๋อครับ
ทำไมจะต้องเป็นพระจักรพรรดิเนื่องจากเป็นสถานที่ตั้งของเทวาลัยเก่า
อื
เมื่อเราสร้างอุโบสถทับแล้วพระพุทธรูปก็จะต้องเป็นเครื่องทรงจักรพรรดิอันนี้ความคิดส่วนตัว
ม ครับ อ๋อ ครับ
นะอาตมาเลยเรียกเป็นเพียงแค่ว่าสมเด็จพระจักรพรรดิ
โอ้สาธุ
สมเด็จพระจักรพรรดิ
ครับ
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่มีความ งดงามตั้งแต่ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เขาสร้างถวายไว้
อืม
พร้อมกับอุโบสถหลังนี้
ครับ
ก็เลยได้มีการสร้างอุโบสถทับในสมัยของพระครูพนมธรรมกิจหรือหลวงพ่อทา
ครับ
ซึ่งเป็นอดีตเจ้าคณะตำบลท่าพนมในยุคนั้น
อืม
นะสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สร้างเสร็จ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะอันนี้คือประวัติความเป็นมา
ครับอืม อืมโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไป
อ่ะ
นิมนต์ท่านพระครูพาไปดูที่อื่นต่อนะครับผมไปกันครับนิมนต์ครับ
คุณโยมจะเห็นด้านหน้านี่คือพระแม่ธรณีบีบมวยผม
อ๋อครับผม
ซึ่งมี นางพญานาคีนีศรีเกตมณีเป็นผู้ดูแลซึ่งนางตนนี้แหละและก็บริวารอีกทั้งหกตนนะ
อ๋อนี่ ครับ
ไปนิมนต์อาตมามาจากวัดพระธาตุพนม
อื
อาตมาเลยอธิษฐานปั้น
ม
ไว้เป็นฐานของพระแม่ธรณี
อ๋อ
ซึ่งพระแม่ธรณีองค์เนี้ย ท่านหญิงหม่อมเจ้าไทยกัญญาภานุพันธ์เป็นองค์เปิดในวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา
โอ้ครับผม
นะซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์มากเข้ามากราบไหว้สักการะก็เกิด ความอัศจรรย์ในชีวิตก็ขึ้นอยู่กับบุญบารมีของแต่ละท่านเนาะ
อืมครับ
อันนี้เราก็ไม่สามารถที่จะ ไปพูดได้หลายๆอย่าง
อืม ครับโอ้สวยงามมากครับวิจิตรการตามาก
ด้านหน้านี้ก็คือ
ตรงนี้คือ
เป็นเทวาลัยมเหสักหลักบ้านหัวดอนที่อาตมาจำลองไว้อธิษฐานจำลองไว้
อ๋อ
สร้างแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ครับ
ญาติโยมจะเห็นว่าเขาพนมรุ้งนั้นดวงอาทิตย์จะส่องตรงผ่านพอดีอาตมาเลยคิดว่าแสงแห่งพระธรรมของพระพุทธเจ้าจากอุโบสถส่องมาที่
ครับ ครับ
ศิวลึงแล้วก็ที่พระพุทธรูปนาคปรกเนี่ย
แท่นศิวลึง ครับ
ตรงกันพอดีตลอดก็เลยคิดว่านี่คือแสงของพระอาทิตย์ยังสู้แสงของพระธรรมของพระเจ้าไม่ได้
อ๋อ ครับ
ก็เลยคิดว่าต้องตรงกับพระกับอุโบสถและทีนี้เราจะเห็นว่าอาตมาทำรอยพระพุทธบาทเนี่ยหมายเปรียบเสมือนว่าพระพุทธเจ้าท่านเสด็จมาประประทานในอุโบสถหรือเสด็จจักรพรรดิมาประทับตรงนี้
ครับ ครับ
อ่านี่คือวัวหมอบคือเป็นแม่วัวเปรียบเสมือนกับ แม่วัวที่เลี้ยงดูพระพุทธโคดมมา
ครับ
คือเป็นรอยพระบาทในสมัยของพระเจ้านามว่าพระพุทธโคดมนั่นเอง
อื ม
ส่วนพระพุทธรูปนาคปกเป็นสัญลักษณ์ของ ศาสนาพุทธฝ่ายมหายานหรือตันตระในสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
ครับ อืม
ซึ่งมีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมากและด้านหลังก็คือเสียวลึงที่อาตมาจำลองขึ้นมาถามว่าทำไมเป็นศาสนาพุทธจะต้องสร้างศิวลึงเราจะต้องเข้าใจว่าก่อนที่จะมาถึงยุคของ
อืม อ๋อ ครับ
พระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทเนี่ย
ครับ
มันมีในยุคนี้บริเวณนี้เคยเป็นที่ตั้งของเทวาลัยโบราณเก่ามาก่อน
อ๋อ
ในอนาคตถ้าเราสร้าง ปราสาทขอมครอบแล้วเราก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นให้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์พื้นถิ่นไปในตัว
โอ้สาธุ
ไม่ใช่แค่ว่าอย่างเดียว
ใช่ครับอืม
ส่วนข้างหลังนี้ก็คือเป็นไม้สักที่อาตมาได้อธิษฐานให้เป็นหลักบ้านหลักเมืองบ้านหัวดอน
อ๋อ
ซึ่ง หลักไม้สักนี้เกิดทางทิศเหนือ
ครับ
ของวัดหัวดอนก็เลยนำมาแกะเป็นช้างทำไมต้องแกะรูปช้างเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย จะมีสมัยนี้บริเวณนี้เป็นอาณาจักรล้านช้าง
ครับ
เราก็เลยแกะเป็นรูปช้างเพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ว่าแต่ก่อนเคยเป็นอาณาจักรล้านช้างมาก่อนและ
อ๋อ
มีช้างหลายโขลงที่มาอยู่บริเวณนี้ก่อนในงานนมัสการพระธาตุพนมด้วย
อ๋อ
ตรงนี้เขาเรียกว่าศาลาไอ้ไข่ ศาลาไอ้ไข่วัดหัวดอนเนื่องจากว่า
อ๋อ ครับ
ผู้คนมาพักที่เนี่ยเขาก็จะได้เห็นดวงจิตวิญญาณของเด็กเยอะ
โอ
มากๆช่วงที่มีกระแสของไอ้ไข่ทางภาคใต้
้
อาตมาก็เลยคิดว่าโอ้ถ้าเป็นอย่างนั้นเราจะทำศาลาให้กับกุมารอยู่ดีกว่าก็เลยได้เขาเรียกว่าโหนกระแสของไอ้ไข่ไปเลย
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าก็อธิษฐานให้ดวงจิตวิญญาณของน้องๆมาอยู่ที่นี่เพื่อที่จะได้โปรดญาติโยมแล้วก็เพื่อที่จะได้แบบว่าช่วยเหลือให้ญาติโยมประสบความสำเร็จในด้านที่ต้องการอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อ
ครับ อ๋อ อืมก็จะมีการมาถวายสิ่งของหลังจากได้บนไอ้ไข่จนสำเร็จผลแล้วใช่ไหมครับ
แต่ มีจุดประทัดด้วยมีถ้วายของทุกอย่างด้วยอยู่เป็นประจำไม่เคยขาด
โอ โอ้ครับผมเราก็วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่างที่ท่านพระครูได้บอกมาแล้วว่าณสถานที่แห่งนี้นะครับมีความเป็นมาอย่างไรมีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีมนต์ขลังของพลังแห่ง สิ่งลี้ลับอย่างไรอันนั้นท่านผู้ชมต้องพิจารณาและรับชมนะครับ ครับและตอนนี้ครับก็เป็นที่สุดท้ายของวัดหัวดอนที่เราได้มาอยู่ณวิหารอย่างแห่งนี้เดี๋ยวเรามารับฟังกันครับว่าวิหารแห่งนี้ชื่อวิหารอะไรและมีความสำคัญอย่างไรจากท่านพระครูครับ
เจริญพรวิหารแห่งนี้คือวิหารสมเด็จพระนางพญาศรีสมพรพระชัยอัปสรอุทัยกัญญา
ครับ
ซึ่งเป็นสถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวหัวดอนและชาวธาตุพนม
อืม
ซึ่งสมเด็จนางพญาศรีสมพรสร้างปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
ครับ
พระบรมราชินีนาถแล้วก็พระชัยอัปสรนี่คือสร้างปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ได้สูญหายไป
อืม
อาตมาก็เลยได้ทูลเชิญหม่อมเจ้าไทยกัญญาภานุพันธ์ทรงเสด็จหล่อในวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา
ครับ
ก็เป็นพุทธรูปคู่บุญบารมีของท่านหญิงหม่อมเจ้าไทยกัญญาภานุพันธ์ด้วย
อืมครับสุดท้ายในช่วงท้ายสุดของรายการในวันนี้ครับ ทางกระผมและผู้ชมอยากจะให้ท่านพระครู ได้ให้คำสอนดีๆกับพวกเราชาวพุทธนะครับที่จะดำรงชีวิตต่อไปอย่างไรให้มีความสุขครับ
สำหรับธรรมะที่จะสอนญาติโยมนะนั่นก็คือขอให้เป็นบุคคลที่มีความอดทน คำว่าอดทนนี้คือรวมทุกอย่างอดทนทั้งตัวเองและก็อดทนทั้งบุคคลที่อยู่รอบข้าง เพราะว่าความอดทนนี้จะเป็นสิ่งบอกเกิดที่จะทำให้เราสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้
ครับ
ถ้าเราขาดความอดทนทำอะไรก็ไม่สำเร็จทำอะไรก็ล้มเหลวแต่ถ้าเกิดว่าเรามีความอดทนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะอดทนกับตัวเราอดทนกับใจของเราที่จะทำร้ายตัวเราและก็ที่จะทำร้ายผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นทางกายวาจาและใจก็ต้องอดทน คำว่าอดทนนี้ก็บวกกับคำว่ากตัญญูกตเวทิตาคุณด้วย
ครับ
ยิ่งมี สองอย่างนี้บวกกันก็จะทำให้เราสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ง่าย ขอให้ทุกคนดวงดีและเป็นสีแก่ชีวิตตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเจริญพร
สาธุ สำหรับวันนี้ครับเราได้รับความเมตตากรุณาจากท่านพระเทพวรมุนีที่ปรึกษา ท่านเจ้าคณะภาคสิบและท่านดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลธาตุพนมอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมท่านอยู่กับเราแล้วที่นี่ครับกับนมัสการพระคุณเจ้าครับ
อ่า สวัสดีสวัสดี
ครับสำหรับสิ่งที่พวกเราวันนี้ได้มากราบนมัสการท่านพระคุณเจ้าเกี่ยวกับเรื่องประวัติความเป็นมาขององค์พระธาตุครับ
ขอเจริญพร
ได้
ญาติโยมผู้ฟังผู้ชมทางบ้าน
ครับ
สมภาพพระเทพวรมุนี เจ้าวาดวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร และที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดจังเจ้าคณะภาคสิบ
ครับ
ได้ ต้องขอขอบคุณขออนุโมทนา สมาคมนะ
ครับผม
สมาคมที่ ท่านมาเผยแผ่กิจกรรม ให้คนทั้งหลายได้ ได้ได้เกิดศรัทธาแล้วก็ช่วยเหลือกัน
ครับ
พึ่งพาอาศัยกัน
ครับ
อย่างพระธาตุพนมนี้เป็นเจดีย์อันอุดม ทั้งเป็นที่นิยมของปวงชนแต่เดิมมา สร้างไว้แต่คราวที่องค์มุนีศาสดา ดับสิ้นสังขารา เสด็จเข้าสู่นิพพาน ประมาณได้แปดปีปรากฏมีในตำนาน ว่ามีผู้เชี่ยวชาญขีณาสพศิษย์พระองค์ นามว่ากัสสปะผู้ไม่ละจากธุดงค์ ท่านนั้นมีประสงค์นำพระธาตุ ให้รุ่งเรืองจึงอัญเชิญเอาพระอุรังคธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาประดิษฐ์ไว้ที่ภูกำพร้า คือธาตุพนมแห่งนี้แล้วก็สร้างอุโมงค์
ครับ
สร้างอุโมงค์ก่ออิฐขึ้นมา
อืม
เป็นรูปสี่เหลี่ยม
ครับ
แล้วก็ สร้างเสร็จแล้วก็ เอาไม้จันทน์นี่มาไม้จันหอมมาเผา
อืมครับ
เผาเสร็จแล้วก็ อัญเชิญพระอุรังคธาตุเข้าไปประดิษฐานไว้ ในนี้แล้วก็ก่อเป็นครอบเป็นอุโมงค์
ครับ
เหมือนที่เราเห็นอยู่ที่สถูป
อืมครับผม
สระน้ำนั่นแหละรูปรูปแรก
ครับ
จากนั้นมาก็ได้ พระธาตุก็มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาอีก
อืม
หลายยุคหลายสมัย
ครับ
สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สมเด็จพระสังฆราชมาเสด็จมา ยกฉัตรพระธาตุ
ครับ
อันนี้ยี่สิบสามมีนา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
อ๋อครับ
พร้อมพระวงศ์รวงศานุวงศ์มาอัญเชิญพระอุรังขึ้นพระอุรังคธาตุขึ้นทางด้านทิศตะวันออก
ครับ
แล้วบรรจุ ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา
อื
นะ
ม
แล้วกัน
สาธุครับผม
อันนี้มั่นคงแล้วเดี๋ยวนี้เพราะมีเสาเข็มแต่ก่อนไม่มีเสาเข็ม
<chuckles> ครับ ครับ
อันนี้มั่นคง
ครับ
อ่า
แล้วสิ่งหนึ่งที่เมื่อกี้ผมได้ลงไปเยี่ยมชมโดยรอบมาเนี่ย พวกเราพี่น้องประชาชนคนพิการไทยนะครับ ซึ่งตอนนี้ประเทศไทยเรามีอยู่ประมาณเกือบ สองล้านเก้าหมื่น กว่าคนทั่วประเทศใช่ครับหลวงพ่อครับ
คนพิการนะโอ้
คนพิการทั้งเจ็ดประเภทความพิการ
โอ้
สิ่งหนึ่งเลยที่พวกเรารณรงค์ในเรื่องการสร้างตระหนักความรู้ความเข้าใจทั้งหน่วยงานภาครัฐ
อืม
วัดวาอารามนะครับ หรือสถานที่หน่วยงานราชการต่างๆเนี่ย โดยกฎหมายจะต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อคนพิการ
อืม
อย่างเช่นทางลาดชันที่จอดรถห้องน้ำ
อ่า
สำหรับวันนี้ครับผมได้ลงมาเห็นพื้นที่โดยรอบแล้ว พวกเราคนพิการรู้สึกมีความปลาบปลื้มมากครับที่ทาง
อ่า อ่าให้ให้
ท่านเจ้าคุณได้สร้างสิ่งอำนวยความสะดวกทางลาดชันไว้ให้กับพวกเรา
ให้ให้ อ่า
อยากทราบแนวทางการดำริของท่านว่าทำไมถึงอยากสร้างสิ่งตรงนี้ไว้ให้กับคนพิการหรือผู้สูงอายุได้เข้าไปกราบสักการะครับผม
คือคนพิการกับผู้สูงอายุนี่ ถือว่า อยากไปทำบุญ
ครับ
มามันมันต้องมีสะดวก
ครับ
มีสบาย มีทางขึ้นก็สบายใช้วีแชร์วีแชร์ก็มาบริจาคให้ก็เอามารอรับ
ครับ อ๋อครับ
คนผู้สูงวัย
ครับ
กับคนพิการนี่แหละห้องน้ำก็จัดให้ขึ้นได้สะดวก
ครับ
อันนี้ก็ถือว่า ถือว่าทำเต็มที่
ครับผม
เพื่อให้อำนวยความสะดวก ทั้งผู้พิการทั้งผู้ชรา
ครับ
เพราะเราทุกคนต่อไปก็เป็นผู้ชราเหมือนกันใช่ไหม
<chuckles> ครับ
<laughs> เป็นผู้ชราเหมือนกัน
ใช่ครับ
ถ้าเราทำบุญตอนนี้ก็ถือว่าได้ทำบุญกับผู้ ผู้มีพระคุณสูงวัย
อืม ครับ
เป็นพ่อเป็นแม่ปู่ย่าตายายของเรานะจะอยู่ที่ไหนก็ตามถือว่าเป็นเป็นผู้ร่วมมีชีวิตร่วมกันเป็นเพื่อนร่วมกัน
ครับ
ทั้งทั้งเกิดก็เกิดด้วยกัน แก่ก็แก่ด้วยกันเจ็บก็เจ็บด้วยกันตายในสุดตายด้วยกันเป็นเพื่อนกันในสี่อย่างเนี่ย
<chuckles> ครับผม
เพราะฉะนั้นต้องช่วยเหลือกัน
ครับผม
มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน
อืม
ให้มันดีขึ้นนะ
ท้ายนี้ครับ อยากให้ท่านพระเทพวรมุนีได้ให้พรกับพี่น้องประชาชนคนไทย พุทธศาสนิกชนโดยทั่วรวมถึงคนพิการในการดำรงชีวิตในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ครับ
ก็ไม่ว่าคนพิการผู้สูงวัยก็ตาม ต้องช่วยกัน
ครับ
แม้เด็กก็ ก็ช่วยกัน
อืม
นั้นเป็นการรวมพวกรวมพรรค รวมพวกเราได้ความรัก
ครับ
รวมพรรคเราได้ความสามัคคี
อืม
ถ้ารวมทั้งพวกทั้งพรรคเราได้ทั้งความรักความสามัคคี
อ๋อ ครับ
ผมถึงว่ารักกันดีกว่าชังกัน พร้อมเพรียงกันดีกว่าแตกแยกกัน ทำดีใส่ตัวดีกว่าทำชั่วใส่ตัว สร้างมิตรไว้ดีกว่าสร้างศัตรูเป็นบ่ล่ะ
ครับ
รักรักกันเหมือนพี่ดีกันเหมือนน้องปองดองกันเหมือนญาติ
อืม
โลกธาตุแล้วก็ร่มเย็นมันเนี่ยคือการช่วยเหลือพระพุทธเจ้าสรรเสริญ
ครับผม
นะช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นการกตัญญูหนึ่งกตัญญูรู้คุณ สองกตเวทีตอบแทน ตอบแทนคุณมันบอก ทุกคนมีคุณมีบุญมีคุณต่อกัน มันกตัญญูกตเวทีแสนดีเลิศ เป็นเครื่องเชิดชูสง่าเพิ่มราศี
ครับ
เป็นรากแก้วขวัญตนของคนดีเป็นสักขีชี้ให้เห็นว่าเป็นคน เราขออนุโมทนา ขออนุโมทนาขอตั้งจิตอธิษฐาน
ครับ
อันอ้างเดชนาถบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ องค์พระลังกธาตุพระธาตุพนมบรมเจดีย์ และบุญกุศลทั้งหลายทั้งมวลที่เราร่วมกันกระทำบำเพ็ญให้เป็นไป จงรวมกันเป็นตปะเดชะเป็นพระปัจจัย ดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองท่านทั้งหลายให้มีความร่มเย็นเป็นสุข ด้วยอานุภาพพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ ให้เกิดสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน อานุภาพธรรมรัตน์กำจัดมารให้ชื่นบานผุดผ่องเพราะสองไฟ อานุภาพสังฆรัตน์กำจัดโรคให้สิ้นโศกสิ้นทุกข์สุขใส อานุภาพพระไตรรัตน์เป็นชัดใจอยู่ที่ใดไปที่ใดให้เป็นสุขทุกท่านเถิดขอเจริญพร
สาธุ สำหรับในโครงการของทางวัดเราไม่ทราบว่าจะมีการบูรณะปฏิสังขรณ์สิ่งใดต่อไปในวันข้างหน้าบ้างหรือไม่ครับ
ข้างหน้านะที่ผ่านมาแล้วนี่ โอ ทองโอบยอดพระธาตุ
ครับ
ทำมาครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเดี๋ยวนี้ วันที่แปดเขาจะอัญเชิญแผ่น แผ่นทองคำที่จารึกพระไตรปิฎก
อ๋อ ครับ
ซึ่งมีคนทั่วประเทศบริจาคทองมา
อืม
เพื่อสร้างพระไตรปิฎกโอบที่ห้องพระอุรังคธาตุ
ครับ
ห้องพระอุรังคธาตุนี่เป็นเป็นคอนกรีตธรรมดา
ครับ
ลงรักปิดทองแล้วคนมากราบมาไหว้ก็หล่นลงไป แต่วันนี้เราเอาทองคำเลยมาตีเป็นแผ่น
อืม ครับ ครับ
แล้วก็จารึกลงไปในแผ่นทองคำเป็นพระไตรปิฎก
อืม
แล้วก็ไปโอบเข้า วันที่แปดนี่พี่แปดนี่เป็นการขบวนแห่มา
อ๋อ
เราขึ้นไปประดิษฐานองค์พระธาตุ
ครับ
อันนี้อันหนึ่ง อันนี้คนก็บริจาคมา อันที่สองก็ วัดจะสร้าง สัตตมหาสถาน
อืม ครับ
เดี๋ยวนี้มีพระธาตุเหมือนพุทธคยา
อืม
สองมีต้นโพก็มีแล้ว
ครับ มีแล้ว
อันที่สองอันที่สามก็รัตนจงกรมเจดีย์ อันที่สี่ก็สระพุทธจริน อันที่ห้าก็พิพิธภัณฑ์ดอกบัว ให้ครบเจ็ด
อ๋อ ครับ
เพราะดูดูในอินเดียเขาดึงแผ่นดินมา
อือฮึ
กับที่ท่าพนมมันมันเหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางวัดก็เลย ทำสัตตมหาสถาน
อ๋อ
ที่พระพุทธเจ้า เสวยพระเสวย วิมุตติสุขเจ็ดวันแห่งละเจ็ดวันเจ็ดวัน
ครับ ครับ
นี่แหละ ที่ว่าเป็นจุดจุดสำคัญ
งั้นขอบพระคุณมากครับผม
อ่าสาธุ
สา
อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ ที่ทำเพื่อสังคมที่ทุกคนต้องช่วยกันค่ะ ช่วงข่าว Hot News Time จะมีข่าวร้อนๆหลากหลายอะไรมาอัปเดตบ้าง ตามไปชมกันเลยค่ะ
วัดหัวถนน ตำบลหัวถนน อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี วัดเก่าแก่สร้างมาแล้วหลายร้อยปี เส้นทางสายประวัติศาสตร์ เส้นทางเดินทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เส้นทางสายศิลปะวัฒนธรรม ซึ่งชุมชนหัวถนน เป็นชุมชนลาวที่ถูกต้อนมาเป็นเชลยศึกเมื่อครั้งในอดีต หลวงพ่อติ้ว พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกอัญเชิญมาจากประเทศลาวเมื่อ สองร้อย กว่าปี องค์หลวงพ่อติ้วยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชุมชนชาวลาว จากอดีตจนถึงปัจจุบันที่มีสาธุชนทั่วประเทศได้เดินทางไปกราบไหว้ขอพรกันอย่างเนืองแน่น ในโอกาสที่จะขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระประหลัดจรวดมหาปุญโญท่านจึงจัดให้มีการสวดมนต์ข้ามปี ซึ่งจัดมาอย่างต่อเนื่องกว่า ห้าสิบ ปี
ก็ยังอยากให้ญาติโยมทั้งหลายระมัดระวังตัวเองก็คงจะต้องยกพุทธศาสนสุภาษิตที่อาตมายกบ่อยๆแล้วก็เป็นพุทธศาสนสุภาษิตที่มีประโยชน์ถ้าใครนำเอาไปประพฤติปฏิบัตินั่นก็คือการมีสติระลึกให้ได้ว่าประเทศไทยหรืออีกหลายประเทศทั่วโลกนี่ยังอยู่ในวิกฤตของโรคโควิด สิบเก้า อย่าประมาทดังที่พุทธศาสนสุภาษิตที่ว่าสติเตสังนิวาเรนังการมีสติอยู่ตลอดเวลาป้องกันเหตุชั่วร้ายได้ดังนั้นการจะเปลี่ยนถ่ายพศใหม่จาก สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยให้เฉลิมฉลองกันอย่างมีสติแล้วชีวิตของญาติโยมก็จะปลอดภัยทั้งครอบครัวด้วยถ้าหากว่าไปเห็นแก่ความดื่มการกินมากมายจนขาดสติอย่างนั้นมันไม่ดีพระพุทธเจ้าบอกว่านั่นแหละคือการใช้ชีวิตอย่างประมาทก้าวเท้าหนึ่งไปสู่ความตายอีกเท้าหนึ่งจะดึงกลับมาได้หรือไม่ได้ถ้าดึงได้ก็เป็นเหตุอยู่วิสัยถ้าสู่วิสัยก็ตายดังนั้นต้องอย่าประมาทในการดำเนินชีวิตในการโฆษณาว่าให้ประพฤติปฏิบัติแบบ New Normal ชีวิตใหม่ก็ยังใช้ได้อยู่นะโยมกายจะตกก็หมายความการดูแลรักษาเนื้อรักษาตัวตนเองใส่แมสล้างมือด้วยเจลและแอลกอฮอล์ตลอดเวลาระมัดระวังการสนทนากับคนที่แปลกหน้าเป็นการมีสติอยู่ตลอดเวลาเออโควิดยังไม่ไปนะเมื่อโควิดมันไม่ไปเราจะทำตัวอย่างไรอันนี้แหละเรียก New Normal ในช่วงปีใหม่นี้ให้นึกถึงคำว่าอย่าประมาทไว้เพราะความประมาทเป็นเหตุแห่งความตายของชีวิตใครก็แล้วแต่ถ้าประมาทตายได้ทั้งนั้น
และในโอกาสที่จะขึ้นปีใหม่จะพาท่านผู้ชมไปร่วมรับพรอันประเสริฐจากพระประหลัดจรวดมหาปุญโญเจ้าอาวาสวัดหัวถนนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี
ก็คือที่วัดนี้ปฏิบัติเป็นกิจกรรมตั้งแต่อาตมาบวชเข้ามาก็เริ่มเฉลิมฉลองปีใหม่ตั้งแต่ปีปลายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จนถึงปัจจุบันเนี่ยกิจกรรมหนึ่งของทางวัดหัวถนนเหล่านี้ก็คือการสวดมนต์ข้ามปีวันที่สามสิบเอ็ดเป็นสวดมนต์แล้วพอชยันโตทั่วประเทศวัดหัวถนนก็ชยันโตมาตลอดอันนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งในการสวดมนต์ข้ามปีเพื่อให้ญาติโยมเนี่ยจากเดิมเลยนะญาติโยมทั้งหลายไม่มีใครมารับน้ำพระพุทธมนต์แต่หลังๆนี่เต็มศาลาจากเมามากก็เหลือเมาน้อยก็แสดงว่าคุณภาพของชีวิตดีขึ้นกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเนี่ยเป็นกิจกรรมหนึ่งของวัดหัวถนนและในขณะเดียวกันก็ว่าเออถ้าหากว่าจะให้รับปีใหม่ด้วยความสุขตลอดไปเนี่ยอาตมาก็รณรงค์ว่าวันที่สามสิบเอ็ดกับวันที่หนึ่งเนี่ยควรจะงดเว้นสุรายาเมาทั้งหลายเพื่อชีวิตเราเนี่ยการตื่นมาเถลิงศกใหม่พศใหม่เดินหัวทิ่มเซซ้ายเซขวามันจะเป็นมงคลกับชีวิตได้ยังไงเอาลองไปคิดดูกันแล้วกันนี่รณรงค์มาหลายปีแล้วก็ยังถือว่าดีขึ้นมาเยอะมากแล้วนี่เห็นไหมว่าการรณรงค์มันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีขึ้นเยอะมากนี่เป็นกิจกรรมและกิจกรรมหนึ่งก็คงจะหนีไม่พ้นว่าถ้าจะให้มันบุญครบวงจรต้องมีการบริจาคเงินเพื่อสมทบสร้างกุฏิที่อาตมากำลังจะสร้างนี้แหละเรียกว่าได้บุญครบวงจรเว้นการดื่มเครื่องดองของเมาทั้งหลายแล้วก็มาเจริญสติด้วยการฟังพระเจริญพระพุทธมนต์จากไม่มีใครเลยตอนนี้พอสี่ทุ่มห้าทุ่มคนเต็มศาลาก็แสดงว่าเขาเห็นคุณเห็นประโยชน์ของการมารับศีลรับพรเฉลิงถกใหม่นี่ก็เป็นสิ่งที่ดีเจริญพร
หากท่านผู้ชมท่านใดที่จะเดินทางไปร่วมสวดมนต์ข้ามปีเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพื่อไปเติมพลังให้ชีวิตเติมสติเติมปัญญาด้วยการนั่งเจริญจิตภาวนาและสวดมนต์ข้ามปีณวัดหัวถนนตำบลหัวถนนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี
พบกันใหม่สัปดาห์หน้า ปามี่และทีมงานจะพาไปทำกิจกรรมเพื่อสังคมที่ไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้ปามี่และทีมงานต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ